วันนี้เนี่ยนะมีข่าวสำคัญวันนี้วันนี้หลายฝ่ายจับตามองไปที่
โอ้
การประชุมคณะกรรมการสรรหา บอร์ดแล้วก็ผู้ว่าขอไปประธานกรรมการและกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่มีคุณสถิตย์
ใช่ค่ะ ประธาน
ลิ่มพงษ์พันธ์เป็นประธานคณะกรรมการสรรหาเนี่ย
ค่ะ
ว่าจะประชุมกันตอนบ่ายสองเดิมเนี่ยนะเดิมจะประชุมกันตอนบ่ายสองแล้วก็สิบโมงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยกลุ่มของคปท
ค่ะ
กองทัพธรรมแล้วก็สปปสเนี่ยเขาก็จะไปนัดหมายกันไปแสดงพลังพร้อมทั้งเอารายชื่อที่เขาเปิดไอ้แพลตฟอร์มให้ประชาชนไปลงชื่อผ่าน
ค่ะ
Google Form เนี่ย
อืม
ได้ ห้าพันกว่า
ห้าพันกว่า
ห้าพัน กว่านะครับเมื่อวานคุณหมอเขียวออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าจะไป แสดงพลังคัดค้านการเข้าแทรกแซงแบงก์ชาติของฝ่ายการเมืองนะครับ
อืม
แต่ว่าล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาชัดเจนแล้วนะครับเป็นการแถลงชัดเจนเลยนะครับว่าการประชุมนี้จะถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
นะครับอืม
สิบเอ็ดเป็นวันวันจันทร์
อืม
ก็คือเลื่อนไปเป็นจันทร์หน้า
ครับ
ทำไมต้องเลื่อนคะ
เอ่อเหตุผลเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เหตุผลว่าเพื่อความรอบคอบนะเพื่อความรอบคอบและ ให้การประชุมเนี่ยมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล อ่านะ
แปลเป็นไทยว่า
แปลเป็นไทยว่าเลื่อนไปก่อนละกันนะตอนนี้ยังไม่กล้าตัดสินใจ
ม็อบ ม็อบมาเยอะเหลือเกินต่อต้านเยอะเหลือเกิน่
อ๋อมา ใช นะครับที่นี่นี่เป็นการแถลงนะนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะเป็นการแถลงอย่างเป็นทางการของนางวิเรขาสันตพันธ์เป็นเลขานุการคณะกรรมการคัดเลือกประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะค่ะ
ในคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยคือ คณะกรรมการสรรหานั่นแหละนะครับที่เราเรียกกันสั้นๆซึ่งมีนายสถิตย์
ค่ะ
ลิ่มพงษ์พันธ์เป็นประธานเนี่ยนะครับ คุณวิเลขาเนี่ยบอกว่าประธานก็คือนายสถิตย์ ลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ยได้หารือกับกรรมการคัดเลือกและเห็นร่วมกันว่าต้องใช้เวลาในการพิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้านครบถ้วน เพื่อให้การประชุมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลจึงเลื่อนกำหนดการประชุมที่จะมีขึ้นในวันนี้ออกไปเป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ
ค่ะ
เลื่อนเพื่อคือนี่ดีหน่อยเขาให้ เหตุผลที่มันยาวขึ้นถ้าเหตุผลอย่างสั้นเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนบอกว่าเลื่อนไปก่อนเพื่อความเหมาะสม จบ
ความเหมาะสมของใครพี่ก้องขยายความแล้ว
เอ่อ
เราต้องบอกด้วยนะความเหมาะสมของใคร
คือตอนนี้ ตอนนี้ ทุกฝ่ายนะออกมาแสดงพลังคัดค้านกันหมดเลย หลังจากที่ชุดแรกเนี่ยมีนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมครับในนามของกลุ่ม
ค่ะ
เศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมออกแถลงการคัดค้านการแทรกแซงตรงนี้แล้วก็เข้าชื่อกันมีอดีตคณบดีมีนะที่สำคัญคืออดีตผู้ว่าแบงค์ชาติสี่ท่าน
อืมอืม ใช่ค่ะ
ร่วมลงชื่อด้วย
ค่ะ
ถัดมานะ มี อดีตพนักงานธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
เป็นร้อยคนเลย
ใช่
แล้วในจำนวนนี้มีอดีตรองผู้ว่า ธนาคารอดีตผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็พนักงานในลำดับต่างๆเนี่ยเข้าชื่อกันแสดงการคัดค้านและห่วงใยในการประชุมนี้
ค่ะ
แล้วก็มีของกองทัพธรรมที่บอกไปเนี่ยห้าพัน ห้าพันกว่าคนนะคนเข้าชื่อกัน
ค่ะ
นะอันนี้กลายเป็นกระแสที่ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยมันยิ่งขยายวงขยายวงกว้างมากขึ้นเพราะคนเป็นห่วงไง
ใช่ มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมพี่กอง
อ๋อ ใช่
อืม
คนเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่า คนมาเป็นประธานบอร์ดมีความใกล้ชิดทางการเมืองกับพรรคการเมืองเนี่ยนะ จริงอยู่ว่าเขาอาจจะเขามีอำนาจในระดับหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
โดยหนึ่งเนี่ยอำนาจในการที่จะคัดเลือกเสนอชื่อผู้ว่าถูกไหม
ค่ะ
ผู้ว่าสัปปีหน้าก็จะพ้นวาระก็ต้องมีการเลือกกันใหม่นะ
ใช่ ใช่
เรื่องการออกกำหนดนโยบายในการใช้เงินกองทุนสำรองของเรา
ค่ะ
นะเงินหลวงตามหาบัวก็อยู่ในก้อนนี้ด้วยเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
นะและอีกหลายต่อหลายเรื่องนะที่สำคัญคือเรื่องของการคัดเลือกคนเข้าไปเป็นคณะกรรมการชุดต่างๆของแบงก์ชาติเนี่ย คนก็กังวลกันจริงอยู่ว่าเอาแหละเมื่อ วันก่อนนี้คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์เนี่ยประธานคณะกรรมการสรรหาออกมาบอกว่าทั้งสามคน
ค่ะ
ที่ถูกเสนอชื่อมาเนี่ยนะครับคือเสนอชื่อมาจากฝั่งกระทรวงการคลังเสนอชื่อมาจากฝั่งแบงก์ชาติ ทั้งสามคนเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว ครบถ้วนผ่านทุกคนเลยแต่อันนี้เป็นการตรวจสอบคุณสมบัติตามลายลักษณ์อักษร
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คือคนที่ที่ดูจะมีปัญหาดูถูกตั้งคำถามมากที่สุดคือคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง
ค่ะ
นะแม้แต่คุณกิตติรัตน์เองเนี่ยท่านประธานก็บอกว่าก็ตรวจสอบดูแล้วไม่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรทางการเมือง
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็ยืนยันมาแล้วคุณกิติรัตน์ไม่มีตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่
อันนั้นคือทางนิตินัย
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนอะไรครับคุณนันทิยาอ่าไม่ใช่คุณคุณพิมพ์
ค่ะ
ขอไปจัดรายการหลายที่นะเออ
<laughs>
จัดแต่กับสาวๆทั้งนั้นเลย
ไอผู้ดำเนินรายการเรียกผิดได้นะแต่ถ้าเป็นที่บ้านอย่างนี้ไม่ได้
เอ่อ ที่บัตรโป๊ะเลยนะเออคอขาดบาดตายเลย
ไม่ได้นะ ค่ะ
เออ
ทางพฤตินัย
ทาง นิตินัยแต่ทางพฤตินัยอ่ะ
อืม ไม่ใช่เลย
มีใครกล้าปฏิเสธหรือมีใครบอกไม่รู้เลยว่าคุณกิติรัตน์กับพรรคเพื่อไทยเขาแนบแน่นกันขนาดไหนใช่ไหมเหมือนกับเราบอกว่านายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยทางนิตินัยชื่อแพทองธารชินวัตรถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เออแต่ในทางพฤตินัย ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่อะ
ว่าชื่ออะไร
iPad
อ๋ออ๋อ
อะไรแบบนี้นะ
แรงมาก
ทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงบทบาทของพ่อของนายกที่มีต่อรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
ถามว่าโอเคในทางกฎหมายนายกชื่อแพทองธารเช่นเดียวกันในทางกฎหมายคุณกิติรัตน์ผ่านหมด
ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับพรรคเพื่อไทยในทางกฎหมายแต่ทีเนี้ยในทางพฤตินัยคือความสนิทสนมแนบแน่น
อ่า อ่า เออ
จำได้ไหมคะครั้งหนึ่งเนี่ยคุณกิติรัตน์เคยใช้โกหกสีขาวเรื่องการส่งออก
ไว้ลาย
เมื่อปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่า
นะคะเฮ้ยจะ white lie จะ black lie จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณเป็นรัฐมนตรีตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีคลังแล้วคุณมาโกหกเรื่องตัวเลขการส่งออกเพื่อให้นักลงทุนสบายใจอันนี้ไม่ใช่และไม่ได้ด้วย
อ่า อ่า อ่า
เป็นเรื่องร้ายแรงมากแต่ก็คนก็ไม่ถือสาน่ะ
อืม
ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนไม่มั่นใจว่าคุณกิตติรัตน์จะปลอดจากการเมืองจริงๆ
อืม
คุณผู้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งข่าว เมื่อสักครู่พี่ก้องบอกอันนั้นคือแบบ อันนั้นคือตามกฎหมายตามมารยาททั่วไปว่าเอาเพื่อความเหมาะสมเพื่อการตรวจสอบ
ครับ อ่าอ่า
พาไปดูแหล่งข่าวค่ะแหล่งข่าวเนี่ยเอามาจากทางอิสรา
อืม
เขาว่าอย่างนี้เป็นแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยกับสำนักข่าวอิสราค่ะว่าที่นายสถิตมีคำสั่งให้เลื่อนการประชุมไปจากวันนี้ตอนบ่ายสอง เอาออกไปก่อนเพราะมีกระแสต่อต้านนายกิตติรัตน์ ณ ระนองอย่างกว้างขวางในช่วงเวลาที่ผ่านมาแปลว่าอย่างนี้คงจะหมายมั่นปั้นมือให้คุณกิตติรัตน์แล้วล่ะเพราะว่าสำนักข่าวหลายที่ก็บอกเลยว่าน่าจะฟันธงเป็นคุณกิตติรัตน์
อืม
รายงานข่าวบอกว่ามีกระแสข่าวว่านายสถิตขอให้กระทรวงการคลังนั้นเปลี่ยนตัวนายกิตติรัตน์ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ส่งคนอื่นมาแทนเพื่อลดแรงกดดันแหล่งข่าวบอกอีกนะคะอย่างไรก็ตามคณะกรรมการคัดเลือกอาจจะอ้างเหตุผลในการขอเลื่อนว่ามีข้อมูลที่ได้รับมาเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับนายกิตติรัตน์และนายกุลิศสมบัติสิริที่ได้รับการเสนอชื่อคัดเลือกเป็นประธานกรรมการของธปทนะคะว่าทั้งคู่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองจึงขอตรวจสอบคุณสมบัติให้แน่ชัดก่อนใช่คือทั้งคุณกิติรัตน์และคุณกุลิศเนี่ย
อืม อืม อืม
สมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีซึ่งคำว่าที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็จะเหมือนกับตำแหน่งอาจารย์วิษณุเครืองาม
อืม
คือไม่ได้เป็นตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้เป็นข้าราชการทางการเมือง
อืม
ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินไม่ใช่นักการเมืองนะคะถ้าจะได้รับเบี้ยหวัดก็จะเป็นเบี้ยการประชุม
อ่าไม่มีเงินเดือนประจำ
ถูกต้องไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับทางการเมืองโดยตรง
อืม อืม
เอาเป็นว่าเป็นคนที่รัฐบาลนั้นๆเนี่ยไว้ใจก็เลยแต่งตั้งขึ้นมาให้ดำรงตำแหน่ง เป็นที่ปรึกษาของนายก
ครับ
คนก็เลยมองอย่างนี้พี่กองว่าเอาถ้าคุณกิติรัตน์เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับทางการเมือง
อ่า
คุณกุลิศก็ต้องด้วยนะเพราะตำแหน่งเดียวกันในรัฐบาลคุณเศรษฐาเหมือนกันด้วย
อ่าใช่ใช่ คือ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 ประโยคเนี้ยคุณสถิตก็เคยพูดว่า
ค่ะ
ถ้าใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเนี่ยนะอ่าคุณกิติรัตน์กับคุณกุลิศก็
เหมือนกันใช่
เข้าข่ายเหมือนกัน พอแต่จะเอาทางกฎหมายเนี่ยไม่ไม่นับ
ใช่
นะทีนี้ ประเด็นคือแบบนี้อย่างที่บอกไปไง เรื่องเรื่องทางกฎหมายเรื่องหนึ่ง
อืม
สองเรื่องพฤติกรรมในอดีตเรื่องความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยคุณกิติรัตน์นั้นชัดเจนกว่า
ใช่ ใช่ อืม ใช่
ชัดเจนยิ่งชัดเจนเป็นที่ยิ่งเลย
ใช่ค่ะ
นะรวมทั้งท่าทีที่มีต่อแบงก์ชาติในอดีตด้วยในยุคที่เป็นรัฐมนตรีสมัยคุณยิ่งลักษณ์อะนะโอ้แกก็อยากจะปลดผู้ว่าแบงก์ชาติในยุคนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะอยู่แบบบอกวันละหลายหลายเวลาเลย
หลายรอบหลายรอบ
นะหลายรอบเลยอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ก็เป็นประเด็นที่น่าจับตามองนะว่าคือด้านหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนตัวเพื่อลดแรงกดดัน
อืม
นะแต่ว่า ใครที่จะมีคุณสมบัติสมบัติเหมาะสม
อืม
ถ้าสมมติถ้าไม่เอาคุณกิติรัตน์นะแต่ก็ต้องเป็นคนของรัฐบาลอยู่ดีเพราะสามคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีทางฝั่งกระทรวงการคลัง เสนอชื่อด้วย
ใช่ค่ะ
ฝั่งธปท
ธปทเสนอสองคุณกุลิศกับอาจารย์สุรพล
เสนอสอง อาจารย์สุรพลนะ
อืม
หรือหัวจะออกว่า ไปอาจารย์สุรพลก็ไม่รู้อีกนะ
ตาอยู่เหรอคะ
ตาอยู่ตาอยู่นะ
ตาอินกับตานามีปัญหากันตาอยู่เลยเดี๋ยวต้องรอดู